จินตนาการภาพจระเข้โบราณที่ดูดุร้าย และหนาแน่น ด้วยเกล็ดกระดูกแข็งปีนต้นไม้ขึ้นไปอย่างคล่องแคล่ว เพื่อกระโดดลงมาล่าเหยื่อจากที่สูงได้ยังไง เพราะนี่ไม่ใช่เรื่องในนิยายแต่เป็นความจริงจากฟอสซิลอายุ 55 ล้านปีที่เพิ่งถูกค้นพบในออสเตรเลีย เรื่องราวนี้น่าสนใจจนคุณคงไม่อยากพลาดรายละเอียดใดๆ เลยมาดูกันว่ามันเริ่มต้น และพัฒนายังไงแต่ก่อนอื่น นี่คือประเด็นหลักที่หลายคนอาจไม่คาดคิดเลย จระเข้ไม่ใช่แค่สัตว์น้ำแต่บางสายพันธุ์โบราณอาจเป็นนักปีนต้นไม้ ที่ฉลาดและน่ากลัวสุดๆ เมื่อไม่นานมานี้เองทีมนักวิทยาศาสตร์ได้ขุดพบเปลือกไข่จระเข้ที่เก่าแก่ที่สุด ในประวัติศาสตร์ออสเตรเลีย ซึ่งอาจเป็นของดอกครอกจระเข้พันธุ์ที่สามารถปีนต้นไม้เพื่อล่าเหยื่อที่อยู่ด้านล่างได้อย่างไม่คาดฝัน เช่นเดียวกับเสือดาวที่กระโดดลงมาจากกิ่งไม้ เพื่อจู่โจมเหยื่ออย่างเงียบเชียบเปลือกไข่ฟอสซิลนี้ถูกค้นพบในสวนหลังบ้านของเกษตรกรเลี้ยงแกะคนหนึ่งในรัฐควีนแลนด์และผลการวิจัยก็ถูกเผยแพร่ในวารสารบรรพชีวินวิทยาของสัตว์มีกระดูกสันหลัง Vertebrate Paleontology ซึ่งเป็นแหล่งข้อมูลสำคัญสำหรับผู้ที่ น่าสนใจวิวัฒนาการของโลกโบราณ เปลือกไข่ดังกล่าวนี้เป็นส่วนหนึ่งของกลุ่มจระเข้ที่สูญพันธุ์ไปแล้วเรียกว่าเมโคซูชิน มิโคซูชินส์ ซึ่งอาศัยอยู่ในแหล่งน้ำต่างๆของแผ่นดิน เมื่อออสเตรเลียยังเชื่อมต่อกับทวีปแอนตาร์กติกาและอเมริกาใต้มาก่อนหน้านี้ เพื่อให้เข้าใจง่ายขึ้นลองนึกภาพเมโคซูชินเหมือนกับจระเข้สมัยใหม่บางตัวแต่พวกมันมีวิวัฒนาการที่แตกต่างออกไปพวกมันอาจเจริญเติบโตจนยาวได้ถึง 5 เมตร และมีพฤติกรรมการล่าที่หลากหลายมากกว่าที่เราคิดเช่นการอาศัยอยู่ในป่าทึบและอาจปีนต้นไม้เพื่อหาอาหารศาสตราจารย์ไมเคิลอาร์เชอร์ผู้ร่วมเขียนงานวิจัยนี้และเป็นนักบรรพชีวินวิทยาจากมหาวิทยาลัยนิวเซาท์เวลส์กล่าวว่าดรอกครอกเป็นความคิดที่ประหลาด แต่ก็ชี้ให้เห็นว่าจระเข้บางตัวอาจล่าเหยื่อเหมือนเสือดาว โดยกระโจนลงมาจากต้นไม้เพื่อจู่โจมสัตว์อื่นอย่างฉับพลัน โดยไม่ให้เหยื่อรู้ตัวเลย เพื่อให้เห็นภาพชัดขึ้นลองเปรียบเทียบกับสัตว์ในปัจจุบัน จระเข้น้ำเค็มหรือจระเข้น้ำจืดที่เรารู้จักในยุคปัจจุบันนั้นปรากฏในออสเตรเลียเมื่อประมาณ 3.8 ล้านปีที่แล้ว แต่เมโคซูชินนั้นมีอยู่มาก่อนหน้านั้นมานานมาก และพวกมันอาจมีชีวิตอยู่ในป่าที่เขียวชอุ่ม โดยไม่ใช่แค่ลอยคออยู่ในน้ำแต่ปีนป่ายบนพื้นดิน หรือต้นไม้เพื่อหาโอกาสล่าเหยื่อ ซึ่งเป็นพฤติกรรมที่น่าประหลาดใจมาก และนี่คือจุดที่มันน่าสนใจยิ่งขึ้น เพราะมันเปลี่ยนมุมมองเราเกี่ยวกับวิวัฒนาการของจระเข้ไปโดยสิ้นเชิง แต่เดี๋ยวก่อนนี่อาจเป็นจุดที่หลายคนเริ่มโต้แย้งกัน จริงๆ แล้วจระเข้ที่ปีนต้นไม้ได้นั้นน่าเชื่อถือแค่ไหน เพราะในสมัยโบราณป่าออสเตรเลียอาจมีสภาพแวดล้อมที่แตกต่าง จากปัจจุบันมาก ทำให้จระเข้สายพันธุ์นี้ปรับตัวได้อย่างน่าอัศจรรย์ แต่ก็มีนักวิทยาศาสตร์บางคนที่สงสัยว่ามันอาจเป็นการตีความที่เกินเลย หรืออาจมีปัจจัยอื่นๆ ที่ทำให้พวกมันดูเหมือนนักปีนต้นไม้แต่ไม่ว่ากันหน่อยแม้จะน่าสงสัย แต่หลักฐานฟอสซิลก็สนับสนุนความเป็นไปได้นี้ ได้อย่างน่าประทับใจ เปลือกไข่ของดอกครอกนั้นถูกค้นพบตั้งแต่หลายสิบปีที่แล้ว แต่เพิ่งได้รับการวิเคราะห์อย่างละเอียด จากนักวิทยาศาสตร์ ในสเปนเมื่อเร็วๆนี้ และนี่คือส่วนที่หลายคนอาจพลาดไป การค้นพบนี้ไม่ใช่แค่เปลือกไข่ แต่ยังเชื่อมโยงกับซากฟอสซิลเมโคซูชิน อายุน้อยกว่าที่พบในชั้นดินราว 25 ล้านปีในพื้นที่อื่นของควีนแลนด์เสริมความแข็งแกร่งให้กับทฤษฎีว่าบางชนิดอาจเป็นจระเข้กึ่งอาศัยต้นไม้ ที่ไม่ใช่แค่ลอยน้ำแต่ใช้ชีวิตบนผืนป่าอย่างน้อยในบางช่วงเวลา มาต่อกันที่เรื่องราวเบื้องหลังการค้นพบนี้ตั้งแต่ต้นทศวรรษ 1980 ศาสตราจารย์อาเชอร์ และทีมงานได้ร่วมขุดค้นหลุมดินเหนียวในหมู่บ้านเล็กๆ ชื่อเมอร์กอน ซึ่งอยู่ห่างจากบริสเบนไปทางตะวันตกเฉียงเหนือราว 270 กิโลเมตร ปัจจุบันเมอร์กอนกลายเป็นหนึ่งในแหล่งฟอสซิลเก่าแก่ที่สุด เพราะครั้งหนึ่งมันเคยถูกป่าอันเขียวชอุ่มล้อมรอบ ซึ่งเป็นที่อยู่ของนานา ชนิดสัตว์ที่น่าทึ่งเช่นนกที่มีเสียงร้องไพเราะ ซองเบิร์ดที่เก่าแก่ที่สุด ในโลกกบและงูยุคแรกๆของออสเตรเลียสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมขนาดเล็กที่เกี่ยวข้องกับทวีปอเมริกาใต้รวมถึงค้างคาวโบราณที่เก่าแก่ที่สุด ดร.ไมเคิล สตีน ผู้ร่วมเขียนอีกคนหนึ่งเล่าถึงความหลากหลายนี้อย่างตื่นเต้น ทำให้เราเห็นภาพโลกโบราณที่ไม่ใช่แค่ทะเลทรายแต่เต็มไปด้วยชีวิตชีวา และวิวัฒนาการที่น่าตื่นตาตื่นใจ และนี่คือช่วงที่หลายคนอาจไม่รู้ ในปี 1983 ศาสตราจารย์อาเชอร์ และทีมขับรถไปเมอร์กอน จอดรถข้างทางแล้ว ถือพลั่วเดินไปเคาะประตูบ้านชาวบ้านเพื่อขอขุดในสวนหลังบ้านพวกเขาอธิบายว่าอาจมีขุมสมบัติยุคก่อนประวัติศาสตร์ ซ่อนอยู่ใต้คอกแกะและหลังจากเห็นหลักฐานฟอสซิลกระดองเต่าที่พบก่อนหน้านี้ชาวบ้านก็ยิ้ม และอนุญาตให้ขุดได้อย่างสุภาพผลลัพธ์ ยิ่งขุดก็ยิ่งพบสัตว์ที่น่าประหลาดใจมากมายทำให้ทีมงานเชื่อว่ามีเรื่องน่าสนใจอีกเพียบรออยู่ข้างหน้า แต่ถึงที่นี่คุณอาจสงสัยว่าทำไมเรื่องนี้ถึงน่าสนใจ และอาจก่อให้เกิดความเห็นแตกต่าง เพราะภาพจระเข้ปีนต้นไม้ ไม่ใช่แค่เรื่องบันเทิงแต่เป็นหลักฐานที่ท้าทายความคิดเดิมๆของเราเกี่ยวกับสัตว์เลื้อยคลานและนี่อาจเป็นจุดที่มันกลายเป็นประเด็นถกเถียง บางคนอาจมองว่ามันเป็นวิวัฒนาการที่สมเหตุสมผล ในสภาพแวดล้อมโบราณแต่คนอื่นๆ อาจโต้แย้งว่าจระเข้ไม่มีโครงสร้างร่างกายที่เหมาะสมกับการปีนต้นไม้มากนัก หรืออาจเป็นการตีความจากฟอสซิลที่ไม่สมบูรณ์ ดังนั้นเราขอถามคุณ คุณคิดว่าเรื่องนี้เปลี่ยนมุมมองเราเกี่ยวกับจระเข้ ข้อโบราณอย่างไร มันน่าเชื่อถือแค่ไหน และอาจมีมุมมองอื่นๆ ที่เราไม่คาดคิด แชร์ความเห็นของคุณในคอมเมนต์ได้เลยเราชื่นชอบการสนทนาที่สร้างสรรค์